โอ้ เดี๋ยวดิ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้มาพบกับช่องตุลาfamily นะคะ ตอนนี้กำลังเอาพี่มีนา
มา
กำลังให้สามสาวอาบน้ำอยู่นะคะ
เอา
วันนี้แม่วันดีอาบน้ำด้วยนะคะ
มาไปมาถอย
อาบเสร็จก่อนเพื่อนเลยแม่วันดี
เอามาดิ
ไปขโมยหญ้าอีกแล้วค่ะ
เอา
ดูนะคะ แม่วันดีอาบเสร็จก่อนเพื่อน
ถอยมา
ส่วนตุลากับพี่บีนายังอาบน้ำอยู่เลยนะคะ
ถอย เออ
ส่วนแม่วันดีไปขโมย
ดีไม่เป็นไร
<laughs> หญ้าเข้าคอกอีกแล้วนะคะ
เออไหม เออ
ดู
พอไหม
อาบเสร็จก่อนเพื่อนก็รีบเข้าคอกเลยแม่วันดี
พอไหมเออ
ไปแล้วค่ะ เอาอาหารเข้าคอกไปแล้วนะคะ แม่วันดี เรียบร้อย มาดูตุลาน้อยกันยังเล่นไม่เลิกเลย พังหมดกระถาง น้ำไหลออกเบิดละตุลา
เออ อันนี้ไม่ต้อง
ดูนางนอนแบบนี้นะคะ น้ำมันไหลออกหมดแล้วนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำไหลเบิดแล้วตุลา เล่นแบบใดเล่นแบบนี้ เอา
ถ้าเราหรือไม่ใช่เลย
เล่นแบบนี้อ้างกับพังเบิดตัวนี้ ดูนางทำ โอ้ยให้พี่จะลงน้ำเนี่ย
เอาเบิ้งแก
น้ำไหลออกหมดเลยนะคะ ตุลานอนเต็งด้านข้างนะคะ
งานก็ต้อง
พี่วินายังอาบไม่เสร็จเลยน้ำที่เบิดเลย
มาลงเนี่ยเอาอย่าลง
ดูนะ
ลง
ดูนางทำนอนเปียกขี้โคลนขี้ดิน
ลงไปอม
คุณ
มามาใช่ไหม มามาทีนี้มา
ไปแล้วค่ะ
มานี่ เอาเสือไปผูกข้อขาดไหม เสือไปผูกข้อหน้าถอยมา มา ทำอะไร เอา
แม่วันดียังกินอยู่เลยนะคะ สองพี่น้องยังอาบน้ำไม่เสร็จไปกินน้ำต่อที่โอ่งแล้วนะคะ ไปที่โอ่งต่อแล้วค่ะ ส่วนแม่วันดียังกินน้ำไม่เสร็จกินหญ้าไม่เสร็จเลย
เอาเลย ถอยถอยถอยเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ถอยเลยมา
ไปใส่ต้นหน่อย
ดูใช่ไหม
ๆนี่นะคะ เวลาอาบน้ำเสร็จไม่อยากเข้าคอกนะคะ ก็ควรจะพาเข้าคอกทีไรไม่ยอมเข้านะคะ
เอาละเอา เออ เอาตั้ง
มาแล้วมาแล้ว
ไปบอกมัน ลุก
พังหมดแล้วอ่างเล่นแบบนี้
มาแล้ว มา มา
ตุลาพังหมด
พี่ไปทางพี่เอาแกไม่เอาพี่ เรื่องก็พี่ เรื่องเอาเรื่องเอาพี่
ดู นางเล่น ไม่ลงอ่างนะคะทับอันอ่างเล่น
เออ
แบบจะให้น้ำมันไหลออกมาเองอะค่ะ ดูนาง ให้น้ำมันไหลออกมาข้างนอกนะคะนางจะได้เล่นขี้ดิน เล่นขี้โคลน เป้งน้ำออกดู เอาน้ำออกหมดแล้วนี่
เบิ้งไม่หรอกเรื่อง เดี๋ยว เอาคือร่มเนียน เบิ้งไม่ใช่ที่กันได้บ้าง เดี๋ยวเราเบิ้ง
ดูนางเล่น เล่นไม่เหมือนบ้านเขาแล้วนะคะเขาให้ลงอ่างไม่ลงแล้วนะคะ จะเอาน้ำออกข้างนอกเล่นเล่นเป็นเล่นขี้ตมไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ลงอ่างนะคะเล่นที่เล่นแล้วเดี๋ยวนี้
มาหาทำเรื่องยากนะไปข้าวสั่งนอก เรื่องก่อน
มาแล้วค่ะพี่มีนามาอีกแล้ว
เรือของเสือไว้มา
เป้งน้ำออกเบิดแล้ว ตุลาน้อยไม่ไปพี่มีนาก็กลับมาอีกแล้วนะคะส่วนแม่บันดีกินอย่างเดียวนะคะ
เรือไปเร็ว
เฮ้ยกระถางที่แตกไป มีนาถอยถอย
รู้ตัวแน่แน่แน่ ไปเลย
ดูสองพี่น้องทำ
ถอย
ถอยถอยถอย
มึงจะฟังอยู่ ฮะ ไปขึ้น ไป ไปไปไป ไป เอา
ต้องให้พ่อควานมาไล่นะคะถึงจะไป
เอา เอาเดี๋ยว ถอยมาถอย มาแล้วมา ดูแล ดูไป เออ นี่นะเออ เออ ไปไปไป เอา ไปไป
นี่นะคะทรายที่เรามาลงไว้นะคะ กระจัดกระจายหมดแล้วตอนนี้ ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว <laughs> ไปหาพ่อควานอีกแล้วนะคะ
มาเร็วมึง พี่มานี่เร็ว
วิ่งตามพ่อควานอย่างเดียว
เอาไปใส่หนังเลย เอาไปหนังเลย
พ่อควานอยู่ที่ไหนก็วิ่งหาพ่อควานทั้งนั้นแหละค่ะ ออกจากคอกมาได้ในแต่ละวันนะคะ ตอนเช้าเหมือนกัน หลุดออกมาได้ไปหาพ่อควานเลยนะคะ อันนี้พ่อควานก็กำลังเก็บขยะนะคะ อาบน้ำเสร็จก็เก็บขยะให้น้องๆอยู่นะคะ ทำความสะอาดไปด้วย อาบน้ำให้สามสาวไปด้วยนะคะ ปล่อยให้ตุลาวิ่งเล่นสักพักเดี๋ยวจะพาออกไปเดินข้างนอกแล้วนะคะ ร้อยเข้าบ้าน
ไปเอาไม่เอามาหุ้มเลยเหรอ
ร้อยเข้าบ้านร้อยเข้าบ้าน
มาเลย
เอายังออกมาเล่นอีกแล้ว
พักแล้วมันเงาอยู่
<laughs> ดู เอาผ้าห่มมายังนี่
เงาเฮ้ยเลยเฮ้ยไม่น่าครับ
ขโมยหญ้าอีกแล้วค่ะ ไปเลยพุ่นพี่มีนาพี่มีนาเอินหาแล้วไปหาพี่มีนาเร็ว
เนี่ยบ้าเอายังไงฮะ เอ๊ะ ยี่บ้าเขามา ดูก่อนไป
เสียงเอ็กเอ็กยี่ข้างนี้
เฮ้ย เฮ้ย แน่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 เฮ้ยไปเฮ้ย
<laughs>
ไปเฮ้ย เฮ้ยถอย ไปเยี่ยม
เอาอีกแล้วพอควันไล่ข้านอีกแล้ว
ไปเลยอย่าไป ไปมาเร็วมามา มาแล้ว
ดูนางนั่ง <laughs> เบิ่งท่านั่งเพิ่นเมีย
มา ถอย เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วมาถอยมา
ท่านั่งคือเป็นตาสั่งแท้
ถอยมาเนี่ยถอย
พอควรให้เข้าคอกทีไรนางนอนลงทุกที
ไปมาเฮ้ย ควรจะถอยมาพี่
มาอีกแล้วมาอ้างน้ำอีกแล้ว
โอ้มันเสีย ถอยต่อไป ถอยเฮ้ย
แอะแอะแอะ
ถอยไม่ได้ถอย แน่แน่ น้ำตัวนี้มันแตกถอยมา
ตุลา
เฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ย
ไม่ยอมไปนะ
ไม่ใช่เฮ้ย เฮ้ย ไปเฮ้ย
อุ้ย
เอาเนี่ยละ ถอย ถอยถอยถอยนอนลงถอยไม่ได้ถอยพี่ ถอย ถอย มา มาถอยไปมาเฮ้ยเร็ว หน้าเรือเฮ้ยพี่ ไปที่นี่ละเฮ้ย อ๋อ เรียนแล้วเว้ย กี่วันแล้วเว้ยไหน เดี๋ยวก็กี่ปีเนี่ยเอาในรถไปรับไปเรา
ดูสองพี่น้องเขาเล่นกัน เอาขี้น้อง <laughs> พุงติดกันแล้วนะคะพุงตุลากับพุงพี่มีนาติดกันแล้วนะคะยืนคล้อมกันไม่ได้แล้วนะคะ ดูสองพี่น้องเขาเล่นกันวันนี้
ไม่ละ
สิขี้น้องจังไดเจ้าของตัวใหญ่แล้วโอ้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  <laughs> นอนเกียบนอนกิ้งเลยนะคะตุลาน้อยไม่อยากเข้าคอกนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปหาพ่อควานอีกแล้ว <laughs> พาน้องไปหาพ่อควานอีกแล้ว แหมมีนา
ไป เอาไปเนี่ยเข้ามาไป
<laughs>
เอ้ยนั่งเลยมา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 
เล็กตำบักแตงแล้ว
เนี่ยแดงขึ้นแล้วมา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 เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
ตัวน้อยๆมาแล้ว <laughs> วิ่งตามแล้ว
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเนาะ ไปมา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  ยิงมันก็เลย
โอ้แม่วันดีเห็นของกินออกมาน้ำแล้ว
ตามมาเลย
วิ่งตามแล้วนะคะ
มาเร็วเร็ว
<laughs> มามามาพี่ มาพี่ ไปหาพ่อควานแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้3สาวครอบครัวตุลาด้วยนะคะ สวัสดีจ้า